วันนี้พาทุกคนมาวิ่งกันที่สิงห์ปาร์ค Better Run งานนี้วิ่งกันตอนบ่ายตอนเย็นค่ะ วิ่งสวยๆชมพระอาทิตย์ตก เห็นมีพยากรณ์อากาศว่าจะมีพายุเข้า แต่ก็ไม่หวั่นค่ะ และขอบคุณพี่อ้อย เอ็ม วี พี ในวันนี้ เป็นหัวลากในวันนี้และให้ยืมกระติกน้ำด้วยค่ะ สุดยอด บ่ายสามต้องปล่อยตัวพวกเราแล้วค่ะ เช้าวิ่ง สิบห้า กิโล ช่วง ห้า กิโลเมตรแรกก็วิวสวยมากๆค่ะ มีดอกไม้ แล้วก็มีตากล้องมาถ่ายรูปค่ะ prop ยังสวย หน้ายังได้ โอเคผ่าน และมาสิ้นสุดความสวยงามที่ตรงนี้ค่ะ อ่างเก็บน้ำสวยๆ วิวสุดลูกหูลูกตา ยังไหวค่ะ สู้ๆ กว่าจะถึง ห้า กิโลรู้สึกว่าเหนื่อยมากๆเลย
ห้ากิโล
ไม่เหมือนกับตอนซ้อมวิ่งริมแม่น้ำกก
ฉันเหนื่อยมาก ฉันเหนื่อยมากค่ะ ช่วยด้วย
หลังจากนั้นเราก็จะขึ้นเขาไปที่สวนยางค่ะ เขานี้ก็สูงและก็ไกลมากๆ ทำไงดีคะเนี่ย กลับตัวก็ไม่ได้ ต้องเดินต่อค่ะ
มาทำอะไรที่นี่ น้ำผึ้งเอาอะไรมาให้ฉัน ของฟรีไม่มีในโลกค่ะ เหนื่อย ไม่มีวิ่งชิวนะ สิงห์ปาร์คไม่ชิว
หมดแรงจะถ่ายคลิปค่ะ อ่ะลงเขามานะคะ ก็เจอวิวสวยๆแบบเหมือนจะเป็นลานคอนเสิร์ต
Hello พี่ออยตัวจริง
แต่ก็ถือว่าโชคดีนะคะ ที่อากาศดีมาก ไม่มีแดดเลย แต่ก็ไม่มีฝนตก แค่ตกปรอยๆ ให้เย็นชุ่มใจ
ครึ่งทางแล้วค่ะ เจ็ดโลครึ่งแล้ว
ท้องฟ้าก็ประมาณนี้ค่ะ สดชื่นมาก อากาศเป็นใจสุดๆ วิ่งมาได้หนึ่งชั่วโมงก็เจอชาว หก กิโลเมตรค่ะ เพิ่งปล่อยตัว อิจฉามาก ชิลมาก แต่สำหรับพวกเราก็คือไปต่อค่ะ ขึ้นภูเขาไปชมไร่ชากัน จุดนี้บอกเลยว่าวิ่งไม่ไหวขอลังท้ายพี่ๆ เมื่อไหร่จะหมดเขาหมดเนิน แต่อย่างน้อยก็มีวิวสวยๆ ให้ชมเป็นกำลังใจระหว่างทาง
สิบสองโลแล้ว อีกสามกิโลเท่านั้น ชีวิตไม่ต้องการอะไรแล้ว
ใกล้ถึงเส้นชัยแล้วค่ะ อีก สาม กิโลเมตร สู้ๆ เจอแล้วต้นไม้แห่งเส้นชัย เดี๋ยวลงเนินนี้ไปก็จะเจอเส้นชัยแล้วค่ะ สู้ๆค่ะ เย้ เข้ามาแล้วค่ะ
ครบแล้วสิบห้าโล
เก่งมากตัวฉัน เหนื่อยสุดๆ แต่ก็ขอยืดกล้ามเนื้อก่อนนะคะ ก่อนที่จะไปกินน้ำเงี้ยว งานนี้เขาแจกน้ำเงี้ยว แจกไอติม แจกเก้าอี้สนาม และเบียร์สิงห์คนละหนึ่งกระป๋องค่ะ และสถิติวันนี้ สิบห้า กิโลเมตร ทำเวลาไป สอง ชั่วโมงค่ะ ส่วนที่เกินมานั้นนะลืมกดปิดนาฬิกานะคะ มาชมรูปสวยๆกันดีกว่าค่ะ เห็นรูปสวยๆแล้วก็ชื่นใจหายเหนื่อยทันทีค่ะ ใครอยากมาวิ่งสิงห์ปาร์คกับ Better Run รอปีหน้านะคะ จองคิวไว้เลย